สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังไปที่ถ้ำลอดนะครับ เดี๋ยวไปดูปลากัน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่ง สวยงามครับ ธรรมชาติมากๆ จริงๆเลย ทางมาถ้ำลอดนะครับ สวยจัง ทางจะเล็กหน่อยนะครับ แต่ไม่อันตราย อีกสามกิโลถึงถ้ำลอด อันนี้อยู่ที่ปางมะค่าครับ
ต้นไม้ต้นโตๆต้นโตมาก
อืม ต้นไม้ใหญ่มาก มีวัดด้วย วัดป่าพุทธอุทยาน ตื่นเต้นสวยมาก จริงๆ บ้านถ้ำลอดยินดีต้อนรับ เอาละครับ ถึงเรียบร้อยแล้ว อุทยานถ้ำลอดนะครับ มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะหาที่จอดรถก่อนนะครับ ลานจอดรถ ร่มรื่นมากๆเลยอ่ะ เย็น เอาละครับ มาถึงถ้ำลอดแล้วครับ มีปลาไหมครับข้างใน
มีเยอะมากค่ะ เป็นปลาพวง
ปลาพวง
ปลาพวงหินปลาดุกปลาใน
นี่ ที่ผมอยากมาก็เพราะปลาพวงนี่แหละ
ค่ะ เยอะมากค่ะ
แล้วครับ ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้เราจะเปิดให้ชมได้แค่โถงเดียวก็คือโถงที่หนึ่ง เพราะว่าสะพานที่จะข้ามไปยังโถงที่สองเนี่ย
อืม โดนน้ำท่วม
กำลัง ค่ะน้ำพัดไปกำลังจะสร้างใหม่ แล้วก็แพก็เหมือนกันค่ะ เราจะต้องทำฝายชะลอน้ำที่ปากถ้ำทางออกก่อนถึงจะล่องแพได้ เพราะว่าถ้าไม่ทำฝายชะลอน้ำมันจะเชี่ยว
อืม
มันจะยากต่อการบังคับค่ะ
เท่าไหร่ครับเนี่ย ราคา
มากันกี่ท่านคะ
สองครับ
ถ้ามากันสองท่านนะคะ สองท่านจะอยู่ที่ สามร้อยบาทถ้วนค่ะ
สามร้อยบาท
ค่ะจะมีค่าไกด์พร้อมตะเกียงนะคะ ไกด์พร้อมตะเกียงสองร้อยค่านั่งแพตรงบริเวณปากถ้ำคนละสามสิบบาทนะคะ
อือหือ โอเค
สองท่านก็หกสิบ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมเข้าเขตอุทยานอยู่ที่ท่านละยี่สิบ สองท่านก็เป็นสี่สิบ รวมแล้วก็จะเป็นสามร้อยบาทพอดี
ประมาณ สามสี่สิบ นาที
ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
โอเค
ค่ะ
ไปครับ
ค่ะ สามร้อยบาท เรามีไกด์ให้ค่ะ รับอาหารปลาไปด้วยไหมคะ ปลาเยอะมาก
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ชุดละห้าสิบบาท
อ่า เอาชุดหนึ่ง เข้าห้องน้ำก่อนไหมครับ
ดีค่ะ
นี่ต้องเอาตะเกียงไว้ด้วยนะครับเนี่ย อาหารปลา ตอนนี้ที่เราไปคือที่เห็นลำธารเนี่ยมาจากแม่น้ำลาง อันนี้คือมาจากพม่า
มาจากข้างล่าง
อืม
ว่าดอยผักกูดต้นน้ำมาจากดอยผักกูด
สาธุ สาธุ อู้ใหญ่นะ อุทยานเนี่ย นี่ลำธาร นี่นะครับ ลำธารจากแม่น้ำลางนะครับ เนี่ย ตอนนี้เราก็มาถึงละ สาธุศาลเจ้าปู่ฤาษีนะครับ นารอดตาเจ้าถ้ำนะครับ สาธุขออนุญาตครับนี่ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำนะครับ อาหารปลาครับ เตรียมพร้อมนะครับ ที่จะเอาไปให้ปลากัน อ่า เดินไปเลยครับ ระวังหัวนะครับ ตอนนี้เราก็มากับไกด์นำทางนะครับ ว้าย ยังไม่ได้ไปไหนเลย เจอปลาเต็มไปหมดเลย
ว้าว
นะครับ ดูดิ มีปลาพวงที่กลายพันธุ์ด้วยนะ เนี่ย เป็นสีทอง
ว้าว เยอะมาก น้ำเงินเข้มๆเลยค่ะ
มาดูปลาพวงกันครับ นี่ อันนี้กลายเป็นสีทองนะครับ ออกจะส้มๆ เนาะ นะ อาหารให้ตรงนี้นะครับ โอเค ได้เลย ให้อาหารเลยครับ โอเค ให้อาหารเลยครับ โอ้ ว้าว ดูนะครับ ยังไม่หมดไปเรื่อยๆครับ Big fish ครับ Very nice, beautiful. It's a blue, blue fish. ใช่ไหม
สวยมากค่ะ
คุ้มมากที่มาดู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  ดู โอ้โห โอเค ตอนนี้ก็กำลังไปลงแพนะครับ จุดตะเกียงเรียบร้อยแล้วครับ นี่นี่นี่ตะเกียงเป็นแบบนี้ ลงไปในแพ เดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปเลย ดี โอเค โอเค
อืมมีจุดตะเกียง ถ้ำลอด
แล้วจริงๆในนี้มีปลาไหมครับเนี่ย
อันนี้ไม่มีค่ะ ปกติตรงนี้ถ้าไม่ใช่หน้าฝนก็เดินเข้าไปค่ะ
ถ้าไม่มีตะเกียงนี่มืดตึ๊ดเลยนะครับ
อืม มืดตื้อ
ถ้ำนี้ค้นพบเมื่อไหร่รู้ไหมครับ
ก็นานมากแล้วค่ะ ตั้งแต่มาสร้างหมู่บ้านใหม่ๆ ที่เขาเปิดเป็นทางการก็ประมาณสี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม นี่ครับล่องแพ ตอนนี้เราต้องเดินต่อไปใช่ไหมครับ โอเค ถ้ำอะไรนะครับ
ถ้ำตุ๊กตาค่ะ จะมีหินคล้ายตุ๊กตาชื่อถ้ำตุ๊กตา แล้วก็ แรกถ้ำตุ๊กตา ประมาณวันที่ยี่สิบเนี่ยค่ะที่เราจะเปิด ล่องแพยาว ตรงนี้หินแพนเค้ก อืม อันนี้ถ้าหน้าฝนน้ำก็จะเยอะกว่าข้างบน
หินแพนเค้ก
ว้าว
ทำไมข้างในมีไฟอ่ะ
อันนั้นคือ มีคนค่ะคือเนี่ย เขาล่องแพยาง
ตอนนี้เราก็มาเจอกับหินกากเพชร แล้วด้านบนเป็นอะไรนะครับ
ม่านหินย้อย
ม่านหินย้อย นี่คือด้านบน สวยงามมากเลยนะครับ ของจริง สวยงามผมบอกเลย สวยงามมากๆ ดูดิ เป็นเกล็ดเพชรเลย มีน้ำตกใส่หัวผมด้วย อันนี้เป็นหินน้ำไหล
ค่ะ
หน้าฝนจะเป็นยังไงนะครับเนี่ย
ก็จะมีน้ำซึมแล้วก็ไหลลงมาค่ะ
อ๋อ โอ้ ใช้เวลานานมากนะ กว่าจะเป็นแบบนี้ หินนกอินทรี โอ้ อันนั้นสวยนะครับน่ะ
ด้านหน้าคือเสาหิน อันนี้คือจุดเด่นของถ้ำหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ความสูง ยี่สิบเอ็ด เมตร ให้เข้ามาใกล้ๆ
ความสูง ยี่สิบเอ็ด เมตรเหรอครับ โอ้โห สูงลิบเลยอะ เราเรียกว่า เสาหิน สวยมาก สวยจริงๆ มากันให้ได้นะครับทุกคน
งอกขึ้นไป ด้านบนก็จะย้อยลงมา จุดเริ่มต้นของเสาหินนะคะ
อ๋อ
อ่า ถ้าตัวนี้ก็เหมือนเสาต้นนี้นะ
หยดลงมาแล้วก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะเพราะเป็นน้ำหินปูน
อ๋อ ปุ้งปุ้ง
น้ำมันหยด เป็นเพชรเลยอ่ะ ติ้งติ้งติ้ง
อ๋อ แล้วก็หยดลงมาที่นี่
ใช่ตรงนี้เลย
อ๋อ เพราะเป็นน้ำหินปูน อีกนานไหมกว่าน้ำจะลง สิ้นเดือนนี้หมดไหม ตอนนี้เรากำลังจะออกด้านนอกแล้วนะครับ สวยงามมากๆเลย แต่เขาไม่อนุญาตให้มานอนได้หรือตั้งเต็นท์นะครับ โอ้ไม่มีเบรกฮะ เห็นไหมครับ ปลาพวงธรรมชาติ ปลาพวกนี้เป็นปลาที่มีราคาสูงนะครับ เป็นปลาที่คนอนุรักษ์กันไว้ มีปลาในด้วย เราจะเห็นว่ามีปลาใน ไม่ใช่ปลาพวงอย่างเดียว ก็นอนเล่นกันอย่างเงี้ยครับ ปลาพวงเนี่ยเวลาโตเต็มวัยเนี่ย สีเขาจะแบบ เป็นสีน้ำเงินน่ะ สวย นะครับ คล้ายๆกับปลาคาร์ฟเลย เอาละครับ ตอนนี้เราถึงที่ ถ้ำปลาครับ ดูครับนี่อันนี้ Fish Cave ถ้ำปลาอุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อ ไปไป โอ้โหถ้ำปลาคอฟฟี่ เป็นร้านสวัสดิการนะครับ ที่ถ้ำปลาก่อนที่จะเข้าไปที่ถ้ำเอาอะไรก็เอานะคะ
เดี๋ยวค่อยออกมาดู
อ่าเดี๋ยวออกมาดูโอเคเข้าห้องน้ำได้นะคะ ที่นี่จะไม่ต้องเดินสูงครับง่ายๆ ด้านนี้ว่าสวยแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะกลับไปให้ดูอีกด้านหนึ่ง สวยกว่า เขียวขจีเลยดูนะ โอ้ สวยจริงๆ อันนี้สวยมากๆ สำหรับคนที่ชอบน้ำนะครับ สวยมาก ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาถึงถ้ำปลาแล้วนะครับ โอ้ ดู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  เต็มเลยเนี่ยนะเดี๋ยวดูดูดู โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่คือปลาพวงครับ เวลาเขาโตเต็มวัยเขาจะเป็นสีน้ำเงิน ปลาที่มีเสน่ห์มาก นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ super body
แล้วก็เป็นบ่อแล้วก็
super body มากตัวนี้ น่าจะเป็นเพศเมีย นี่เพศเมีย อืม สวยมาก หิวกินทั้งวัน ตัวนี้คุกุลินสวยมากเลย ตัวนี้ short body ครับ ไปไหนละ นี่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  short body นี่ ไปข้างล่างละ มีแต่ short โอ้ปลาพวง short body สวยนะ นี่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  อ้าวเลือกเลยปลาพวงเนี่ยเป็นปลาที่กินพืช
ปลากินพืชครับพี่
เอาอันไหน เอานั้นเหรอ อ่ะโอเค ตอนนี้ก็จะขึ้นไปให้อาหารปลาแล้ว โอ้โห สวยมากเลย ใหญ่
ตัวเล็กกินไม่ทันเลย
ทริปนี้สนุกมากเลยครับ ได้ดูปลาอย่างเต็มอิ่ม เริ่มด้วยถ้ำลอดก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก แล้วก็ได้เข้าไปในถ้ำโดยใช้ทางแพนะครับ เรียกว่าเป็นทริปที่น่าสนใจและต้องมาให้ได้ ถ้ามาแม่ฮ่องสอน มีหินงอกที่น่าสนใจให้ดูมากมาย แล้วก็มีปลาพวง สีน้ำเงิน หลังจากนั้นก็สามารถที่จะไปที่ถ้ำปลาได้ต่อนะครับ ใช้เวลาการเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้ว ถ้ำปลาก็จะเป็นเหมือนสวนสวนหนึ่งที่มีปลาพวงอยู่ ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เหมาะสำหรับผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุมากกว่าถ้ำลอด เป็นการเดินทางแบบง่ายๆ หลังจากนั้นยังมีเวลาเหลือครับที่จะไปที่อื่นต่อที่แม่ฮ่องสอน แล้วเรามาเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ ติดตามเราได้ Eat and Trip สำหรับคนชอบกิน คนชอบเที่ยวเหมือนพวกเรา